จวดจัดเหมือนกันครับนี่135นี่ครับเขตแนวด้านหลังก็ ต้นไผ่นะครับนี่ใกล้จะถึงแล้วครับผม ดีครับต่อจากยูคาไม่ใหญ่ครับพี่น้อง งัดขึ้นมาตึ๊บเอาครับ อึบดัน แล้วก็ เคลียริ่งให้สะอาดครับ เอาต้นหญ้าอะไรออกครับผม ให้สะอาดหูสะอาดตา อึบ เสียงเครื่องนิ่มครับผม ทำงานคล่องตัวดีครับรถใหม่ ปึ๊บโอ้ จับจิกออกจิกออกแล้วผม เร็วจัดครับพี่น้องดินทรายครับหน้าปลูกมัน หัวใหญ่ดีครับในดินทรายอย่างนี้ครับผม อันนี้ไม่เหมือนทรายอยู่บ้านผมนะครับ ทรายคนละอย่างกันครับ พื้นที่แถวนี้ อู้อู้ นี่ครับเห็นแนวแล้วผมว่าด้านล่างสมิธโตโมมาทำรอบนึงครับผม ทำรอบ เห็นเขตแนวครับ ปึ๊บ โอ้มันมีหนูป่ะเหรอ ติดฟิล์มมืดเลย น้อง ดูการทำงานครับของ Sunny ครับค่ายใหม่ครับในค่ายนี้ กำลังเป็นที่ นิยมครับ ของเท่าแก่ใหม่ครับ อันนี้ ที่ก็สนใจติดต่อมาได้ครับ ตอนนี้ครับอยู่หนองคายครับ อยู่ทางมาค่ายบอกวานครับนี่ อยู่บ้าน ดาวเรืองครับ ครับแล้วติ เจอละ นะ เปื่อยมา ขี่มา ขี่มาให้เหรอ เพื่อ ไปดูไปดู คนละครับคนละเจ้ากันติ เจ้านั่นอะไรอย่างวะ ถ่ายรูปไปดู ถ่ายคลิปไปดูเอาเป็นคลิปได้จะเป็นตัว ถ่ายคลิปมึงลูกในตัว เอาไอ้เคสเตอร์จะคันปะ เหรอ sany 135ถ่ายคลิปไปดู อ๋อว่าวอีกนะ ดูพี่น้อง ถ่าย
ฮะ
ถ่ายรูปไปเลย เสียอดิศักดิ์ รอบนั้น ซูมิโตโมครับรอบนี้ sany ครับ รถเทรลเลอร์คนจะใส่ โอ้มีแล้วเนาะ รถใหม่มีบัตรทุกอย่างแล้ว ดูหนังฟังเพลงสบายครับ แอร์เย็นเจี๊ยบ เอ๊ะเคลิงแค่นี้เต็ม เอาไปได้เคลิงไปเลย ฮะ หุ้นส่วนยังไงไม่คุยกันนะหุ้นส่วน